ฮัลโหลตัว
อืม
ได้ยินปะ
ได้ยิน
พร้อมหรือยัง พร้อมที่จะเข้าสู่โลก New World หรือยัง
พร้อม พร้อม
<laughs> ยินดีต้อนรับสู่โลกของ Blox Fruits มา อันดับแรกเดี๋ยวจะมาพาฟาร์มก่อนเลย เรื่อง item เดี๋ยวเขาจะบอกตัวที่หลังแล้วกัน พายุเข้าบ้านบอก <laughs> ตามมาอันนี้มานี่เดินตามมาฮัลโหล
เออ
ตามมาเร็ว ทางนี้
เดี๋ยว
เชียรอดไหมเนาะ กด dash ดิกด dash อะตรงหน้าจอจะมีปุ่ม dash อยู่เออ นั่นแหละ นั่นแหละ มามามา
อยู่ไหน
นั่นแหละ มาเดินทางนี้ ทางนี้
ว้าย
<laughs> เดินมาทางนี้เนี่ย มารับ quest ก่อนเนี่ย ตัวต้องรับ quest ก่อน ขึ้นปะมันจะขึ้นให้รับ quest อ่ะ
ใช่ใช่อะไร confirm อ่ะ
ใช่แล้วก็กด ใช่ confirm ไป ตัวก็เดินออกมาดิ ถ้าตัวยังอยู่ที่นั่นมันก็จะกดอีกไง เออ เดินออกมา แล้วตัวก็ ตัวเห็นรูปพระไหม มันจะมีรูปพระอยู่ข้างล่างจออะตัวกดใส่รูปพระแล้วก็กดใช้ skill Z อ่ะ เออ แล้วก็เดินมาตรงนี้
Okay.
ไหน
ตามเข้ามา ทางนี้ <laughs> เหี้ยรอดไหมเนาะไอ้อยู่ทางนี้ <laughs> ทางนี้เออ ชักดาบออกมา
เหรอ
เออ นั่นแหละ นี่นี่ตัวมาตีตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนมันอยู่ไหนมองไม่เห็น
เนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเขาตัวเห็นเขาไม่ได้เขาอยู่เนี่ย เออ <laughs> เออ ตีมัน ตี ตี เออ ตีตัวนี้ด้วย ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย ตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ย
มันจะตัวใหญ่ทำไม
ก็ตัวใหญ่ตัวจะได้ตีไกลไง <laughs> ตี เนี่ย เออ ตีมันตีอีก เออ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัว
อันไหน
อยู่ฝั่งนี้เขาอยู่ข้างหลังเนี่ย
ไม่ไม่เห็น
ตี เออ ตีมัน เออ ตี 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 มันขึ้น quest สำเร็จยัง
ไหนมันต้องบอกตรงไหนมันจะขึ้นตรงไหน
มันจะมีภารกิจอยู่ด้านซ้ายมืออะตรงจอซ้ายมืออะ
มันขึ้นอะไรอ่ะมันขึ้นรูปอะไรอ่ะ
มันจะเป็นบอกให้ตีนี่ไง ตีจำนวนมอนที่เราให้ตีอ่ะ
ไม่รู้มันไม่ขึ้นข้อความ
<laughs> ตัวเดินมารับ quest เนี่ย สงสัยครบห้าตัวแล้ว เดินมารับตรงเนี้ยเนี่ย กูต้องจับมือสอนปะเนี่ย <laughs> เนี่ย ตัวตัวดูตัวดูจอด้านซ้ายของตัวเอง มันจะมีคำว่าเอาชนะ bandit ศูนย์ทับห้าเห็นปะ
อืม
ตัวก็ต้องมาตีพวกเนี้ยเนี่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 ยไอตัวมอนพวกเนี้ยตีให้ครบห้าตัวเนี่ยมาทางนี้เขาอยู่ทางนี้ ข้างหลังอยู่ทางนี้ ตัวเห็นเขาไหมเนี่ย
ไม่เห็น
ตัวเดินมาอย่างนี้ เนี่ยตีไอตัวเนี้ยเนี่ยไอตัวเล็กๆเนี่ยเนี่ยมันตีเขาอยู่เนี่ย เออฟันมันเออเออนั่นแหละ มันจะขึ้นหนึ่งทับห้าป่ะ
ใช่
ใช่ตัวก็ตีให้มันครบห้าทับห้าแล้ว quest ก็จะเสร็จตีฟันมัน เออ เออ ตีมัน ตี
ไม่มัน
ตีเออ นั่นแหละ ตัวนี้ตัวนี้เนี่ย เออ ฟันมัน เออ ตัวนี้ตัวนี้ กี่ตัวแล้ว
สามอันนี้ตัวที่สี่
เออ ตัวดิอีกตัวดิ ฝั่งเนี้ยเนี่ย <laughs> ไกลเลย <laughs> เออ เออ ขึ้นยัง เสร็จยัง เสร็จ quest ยัง ถ้ามันเสร็จแล้ว quest มันจะหายไป
อืมใช่
โอเค แล้วตัวก็เดินไปรับ quest ใหม่ เดินไปรับที่เดิมอ่ะ
โอ้ย อ๋อ
เออเดี๋ยวตัวก็เข้าใจเองคุณผู้ชมครับหากคุณผู้ชมกำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี ไก่ตันผมแนะนำร้านนี้เลยครับ Nemo Shop ครับทุกคนมีทั้งไก่ตันผลตื่นหกหมัดไก่ตันผลตื่นดาบคู่โอเด้งในราคาแค่เจ็ดสิบเก้าบาทและหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับทุกคนหากคุณผู้ชมต้องการความท้าทายเพิ่มมากขึ้นเรามีบริการสุ่มกล่องไก่ตันหกหมัดและสุ่มกล่องไก่ตันดาบคู่โอเด้งในราคาห้าบาทและสิบบาทนะครับทุกคนคุณผู้ชมสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับทุกคนคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นนางฟาร์มเมื่อกี้แล้วคุณผู้ชมรู้สึกยังไงครับ <laughs> ผมนี่บอกเลยผมนั่งขำนั่งฮาเลยนะ <laughs> แม่งเดินยังไม่ตรงนะผมนี่อย่างฮาเลยครับทุกคนผมเห็นนางฟาร์มเมื่อกี้แล้วผมสงสารครับทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะแอบเอา ไอ ดี นางเนี่ยไปแอบฟาร์มให้นะให้เลเวลสูงๆมี stack สูงๆนะเวลานางฟาร์มนางจะได้ตีมอนสบายและตีมอนง่ายขึ้นนะครับทุกคนที่สำคัญนะคุณผู้ชมอย่าลืมกระทืบไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะตั้งใจฟาร์มให้นางเลย <laughs> ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปแอบฟาร์มให้นางกันดีกว่าครับทุกคน
One hour later.
ครับเดี๋ยวผมจะไปตีกอริลล่านะครับทุกคนโยรุต้นเกมเราไม่ต้องอัพอะไรเยอะมันก็โหดอยู่แล้วครับโยรุเป็นตัวที่ต้นเกมฟาร์มโหดมากๆนะ ครับ ยังไงก็สบายครับทั้งผลพระทั้งโยรุ <laughs> ฟาร์มไม่ไหวก็ให้มันรู้ไปดิ ผมขออัพ mana ขึ้นอีกแล้วกันนะเวลา dash จะได้แบบพุ่งไกลๆหน่อยเลือดยังไม่จำเป็นมั้งเรามีผลพระอยู่เลือดเราไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับตอนนี้เราสามารถตีไอ้เจ้าตัวคิงกอริล่าได้แล้วนะครับเราไปตีคิงกอริล่ากันมันจะทำให้เราได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากนะไอ้คิงกอริล่าเนี่ยแปลงร่างมา ไหวไหม ไม่ได้แอมครับบอกเลยว่านี่ ผลพระถาวรโคตรสบายโคตรชิว อย่างไว โอ้โห โยรุบวกผลพระต้นเกมโคตรเถื่อนไปครับทุกคนต่อไปเราก็จะย้ายเกาะกันแล้วไปครับทุกคนย้ายเกาะย้ายเกาะ เกาะต่อไปทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าคือเกาะของบากี้นะครับทุกคนมาก็ save จุดเกิดเหมือนเดิมนะครับโอ้ถ้าใครมีผลพระแล้วก็ดาบโยรุต้นเกมนี่เป็นอะไรที่แบบโอ้โหโคตรสบายโคตรชิลฟาร์มโคตรง่ายอ่ะคิดดู มาครับทุกคนตอนนี้ผมสามารถสุ่มผลปีศาจได้แล้วเราไปสุ่มผลปีศาจกัน โอเค มาครับมาดูกันครับทุกคนผลปีศาจผลแรกของนางจะได้อะไรนะครับเดี๋ยวผมสุ่มให้เลยจะได้ผลหลักล้านหรือเปล่านะครับดวงจะดีหรือเปล่านะไอดีนี้นะมาลุ้นกันครับทุกคน สุ่มผลปีศาจครั้งแรก ครับ เฮ้ยทุกคนได้ผลน้ำแข็งครับโอ้โห บอกเลยว่าโลกหนึ่งเนี่ยถ้าใช้ผลน้ำแข็งก็ฟาร์มดีเหมือนกันนะครับแต่ เรามีผลที่ฟาร์มดีที่สุดแล้วไงนั่นก็คือผลอามิตรพุทธ <laughs> นะครับวาร์ปกลับไปฟาร์มต่อ ตอนนี้เราก็เลเวลห้าสิบหกแล้วนะครับทุกคนเราสามารถตีบากี้ได้แล้วนะครับไปตบบากี้กันไปตีบากี้ไปตีบากี้ บากี้ก็บากี้เหอะเจอผลผ้าบวกโยรู้หน่อย <laughs> โอ้โหเลเวลหกสิบแล้วครับทุกคนผมสามารถย้ายเกาะได้แล้วนะครับครับเราจะย้ายเกาะกันแล้วนะ เดินทางซื้อเรือ ชึบ ปั๊บเข้าให้ ฮึบอะชึบอะชึบอะชึบลงลงโอเคไป เกาะต่อไปที่เราจะมาฟาร์มนั่นก็คือเกาะทะเลทรายนะครับทุกคนมารับ quest แล้วก็เริ่มฟาร์มกันเลยครับโคตรไวอ่ะทุกคน <laughs> มันเป็นความรู้สึกแบบไวมากๆเลยนะครับทุกคนผลผ้าบวกโยรุโอ้โห ดูดิ มันมีอะไรไวกว่านี้ไหมไม่มีอะไรฟาร์มไวกว่านี้แล้วต้นเกมแบบอยู่โลกหนึ่งอย่างเงี้ยโยรุบวกผลพระนะ <laughs> โคตรตึงโคตร god แถมมี เอ็กซ์ พี คูณสองจากไอ้นี่นะจากแอดมินเขาแจกมาอีกนะ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกยังโทรมาบอกว่าสุดจัดนะครับ โอ้โหไวไปเปล่าเกินปุยมุ้ยขออัพเลือดขึ้นอีกหน่อยแล้วกันทุกคน ตอนนี้ผมก็เลเวลเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับทุกคนผมสามารถไปตีไอ้จอมโจรชุดดำๆฝั่งนู้นได้แล้วฝั่งนู้นนู้นนู้นฝั่งฝั่งพีระมิดนะครับทุกคนผมขอ save จุดเกิดก่อนแล้วกัน ตามไปครับ ไม่ถนัดนะ ไปครับทุกคนเราจะย้ายเกาะกันสำหรับเกาะต่อไปที่เราจะฟาร์มนั่นก็คือเกาะหิมะนะครับทุกคนตรงนี้มีแผนที่ด้วยนะครับทุกคนหนึ่งร้อยยี่สิบไปที่มารินฟอร์ดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสกายเปียสองร้อยเราไปที่คุกนะครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอไปซื้อฮาคิก่อนแล้วกันฮาคิฮาคิเราจะได้ตีแรงขึ้นนะครับ สองแสน น่าจะพออยู่มั้งครับทุกคนกระโดดสูงปรับเข้าให้โอเคฮาคิปึ๊บโอเค สองหมื่นห้าพัน แล้วก็สุดท้ายโซ่ หนึ่งแสนครับมามีทุกอย่างแล้วเปิดฮาคินี่โยรุเราจะเป็นสีอะไรนี่โยรุเรามีสีแล้วครับทุกคนโยรุเราเป็นสีเขียวแล้วครับแล้วเราก็ฟาร์มกันต่อครับยาวๆนี่โยรุเราเป็นสีเขียวเท่แล้วนะเออตอนแรกยังเป็นดาบดำอยู่นะตอนนี้เป็นสีเขียวแล้วนี่สุดจัดประหลัดบอกโอ้ฟาร์มอย่างไวครับทุกคนผลพระนี่เป็นผลที่ฟาร์มดีสุดๆแล้วแหละผมว่าไม่ต้องมีเพื่อนหรือไม่ต้องมีใครคอยช่วยฟาร์มนะแม่งมันฆ่าบอสฆ่ามอนได้หมดทุกตัวใน Blox Fruits อ่ะผมไม่ค่อยได้ใช้ skill เลยเอาใช้ skill หน่อยแล้วกัน skill ไม่ค่อยได้ใช้เลยนี่เดี๋ยวแบบพี่ไม่ใช้สกง skill บ้างตอนนี้เราสามารถตี snowman ได้แล้วนะผมก็จะขึ้นไปตี snowman ครับปาดไป <laughs> ทำไมลำแสงมันกระจ้อยร่อยจังทุกคน <laughs> วี หนึ่งทำไมลำแสงกระจ้อยร่อยเกินคือผมมีคูณสองทุกอย่างไงมันเลยค่อนข้างไวนะครับมานาไม่พอตอนนี้ผมสามารถตีเยติได้แล้วนะไปตีเยติกันบอกเลยว่าเลเวลพุ่งมากๆแน่นอนนี่ดูเวลดูเวลอุตส่าห์ชมว่าจะขึ้นเยอะ <laughs> ตอนนี้ก็เลเวลหนึ่งร้อยสิบสองแล้วทุกคนถ้าหากเราเลเวลประมาณสองร้อยผมว่าน่าจะแบบสบายขึ้นเยอะเพราะว่าพวกมานาพวกอะไรมันน่าจะเหลือใช้ครับทุกคนมาคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ขอเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มลุยตั้งแต่เลเวลสองร้อยจนไปถึงเลเวลเจ็ดร้อยเลยนะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะไม่ไหวนะเหนื่อยแล้วบ๊ายบายครับ